จ้า
โปรดทราบเมื่อเรือออกสถานีไปแล้ว กรุณา
ได้แน่คราวเนี้ย ได้แน่นอน ชัวร์
ว่ะ
ไปมีงูด้วยโอ้โหเฮ้ยมีลิงด้วยโอ้โห
ไม่มีเสียงสักทีนะ
ฮ่า
แล้วนะคนนั้นน่ะ
วู้ฮู
เงียบกริบ้
เป็นไงพวกเราสู้เปล่า พวกเราสู้ไหมสู้ เสียงไม่ดังเลยพวกเราสู้ไหมสู้ โอ้โห
จ้า ไปตลอดเวลาวะ
นั่งอยู่กับที่
นะจับมันได้นะ
ไป ไปโอ้ย โอ้ยเสียวเสียว
เฮ้ย
ไป
บางทีเจ็บคอรีบไม่ต้องแผ่เสียงเยอะลูก เดี๋ยวเจ็บคอ
วันนี้พ่อลืมแก่
รีบก่อน
โอ้ย
ใครทำกับข้าวเนี่ยเสร็จแล้วไปกินข้าวก่อนนะ
โอ้ย ได้กินผัดแล้วมันหอมหิว
เสร็จแล้วไปกินข้าว
แม่ห้องอาหารอยู่นี่
ใช่ วันนี้เรามาเพื่อสิ่งนี้
โอ้ย เรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ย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 เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว จับไว้จับไว้จับไว้โอ้ย โอ้ย ท่อนสูงนี่มันซิ่งจริง
เออ จับไว้
อ้าวโอ้โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย
โอ้ย
เป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้าง
ป้าทำเสือ
ตื่นเต้นอ่ะบอกว่าถ้าอันใหญ่นี่มันรีตายเลยนะ
นี่ไงท่อนสูงใหญ่ไหมเนี่ยเห็นนะ ใหญ่ปะมีนกอินทรีด้วยอ่ะ
ใช่
โอ้เนี่ยโหมานี่ท่อนสูงเห็นไหมใหญ่ไหมเนาะ
ใหญ่
โอ้เดี๋ยวแม่คิดว่าเป็นไม้จริงอีก <laughs> ล่องสูงมหาสนุก ไหนไหนข้างหน้ามีอะไรลูก
เสือไปแล้ว
นี่เหรอ
เอาฟังเสือ
โอ้ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปถ้ำเสือแล้วโอ้โห ขึ้นมาแล้ว จับแน่นๆนะลูก โอ้โห โอ้โห แต่มันสูงอย่างเนี้ย จับไปนะจับแน่นๆนะ
เป็นฝ้าว่าเดินข้างหน้า
ไม่มัน โอ้โห ขึ้นถ้ำเสือลงถ้ำสิง โอ้โหตื่นเต้นนะโอ้ยตื่นเต้น
ยัง
โอ้ยจับไว้จับไว้จับไว้นะ จับไว้นะเฮ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อาบน้ำ เสร็จแล้ว
สุดยอด
ตัวลอยเลย
มันมาก เฮ้ยกล้าเปล่า ก่อนกลับบ้าน ไม่ก่อนกลับบ้านสมมติเรากลับ5 โมงเย็นก็5 โมงอีกรอบเป็นไง สุดยอดมากเลย โอ้ย เดี๋ยวพ่อขึ้นก่อนนะลูก เฮ้ยโอ้ยเข้า โอ้โห ไปไง ลี่กับแม่ขอสัมภาษณ์หน่อย
ตัวลอยตรงที่มัน
โอ้โหเป็นไงบ้างเบอร์รี่
ตัวลอยจากที่นั่ง
ตัวลอยจากที่นั่งเหรอแล้วแม่
เบาหวิวเลยตอนนี้
เป็นไงบ้างแม่
สนุกสุดเหวี่ยง
ลาเลีย
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหว
จริงเหรอ โอ้โห
สเปซสปายกันมากเลย
เดี๋ยวเราไปที่กันต่อ